ปรากฏว่าเราได้เฟอร์ใหม่อีกแล้วโอ้โห อันนี้ทาสี ทาสีก็เป็นใหม่หมอกของใหม่เลยเนาะ โอ้โห
เอ้า สวยอ่ะ
สวยเลยเหมือนของใหม่เลย
เป็นสีแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยอันนี้เสร็จแล้วเหรอ
อันนี้อยู่
อุ้ยสวย
อยู่หน้าบ้านพ่อนี่คือด่างกระด่างกระดำกระโดงกระเด
เออ
เอฟ ซี ยังไปหลายคนแล้ว
ลุงอีททำ
อ๋อได้ต้อนรับไป
ลุงอีททำยังไงอ่ะถึงสีมันถึงได้ drop ลงหน่อยนึงอุ้ย
โอ้ ต้องเคลือบสองรอบครับ
เอ้าแล้วมันไอ้นี่ก็เปลี่ยนสีไปเลย
สีเลยครับเปลี่ยนสี
สวยเลยเนาะ
เอ้า เออไอไอสีที่เรา
จากที่กระด่างกระดำ
มันกลายเป็นสีอะไรวะเนี่ยแบบว่า
เป็นสีสีออกคือโอ๊ก
เราเราทาสีเออมันออกโอ๊กโอ๊กอ่ะ
มันเป็นตามสีเขา
คือสีโอ๊กครับ
เหรอ สีที่เราซื้อมามันโอ๊กเหรอ
ก็ใช้ฝุ่นสีมันมีฝุ่นสีครับคุณโจ้
อ๋อ
อ๋อ
มีตัวตัว
ผสมใหม่เหรอ
ก็ถึงว่าสิแกมีฝุ่นสี
ครับตัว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 เปลี่ยน
โอ้โห
ใช้ฝุ่นสีช่วยครับ
อ๋อเราก็ว่าเอ๊ะมัน
โอ้ ไม่แล้วฝุ่นสีเอามาจากไหนอะพี่อีท
ซื้อซื้อมา
เหรอ โอ
สุดยอ้ด
ช่างสีเนาะ
นี่ช่างช่าง
เออมันถึงว่ามันสวยดีอ่ะกลายเป็นไม้เหมือนไม้ไอ้พวก
อ๋อ
เขาเรียกอะไรนะ ที่มันออกสีคล้ายๆอย่างเงี้ย
ตรงรอยแตกก็หายไปแล้วรอยแตกไม่มีแล้ว
เออรอยแตกหายโป๊เรียบร้อย
โป๊เหรอโป๊ใช่ไหม
รอยแตกก็
รอย
อ๋อ
โป๊แล้ว
แตกมันอยู่ตรงนี้ครับเขาโป๊แล้ว
ครับหายไปแล้ว
งามเลย
มันเป็นมันเป็นไม้สักใหม่ใช่ไหมมันก็เลยแตก
ไม้สักยังไม่แห้งดี
อืม
คือมันก็ใหม่นั่นแหละเป็นไม้ใหม่ไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่จะทำมาจากทางภาคเหนือ
อืม
นะครับเมืองแพร่เมืองอะไรที่ใช้ไม้ใหม่เนาะ
โอ้โหนี่ฝีมือลุงอีทเลยนะเนี่ย
สวยสวยสวย
ได้ของใหม่เลยไม่ต้องซื้อใหม่เลย
นะครับ เออ
อ่า
เอาอันนี้ทำแล้วนี่
ตอนยกเข้าไปเอาเรื่อง
ไม้ทั้งแท่งเลยนะเนี่ยยกกี่คนวะเนี่ย
หลายคนอยู่ครับ
โอ้เคาน์เตอร์เดิมทีเขาเปิดร้านชาอันนี้ขัดแล้วทาใหม่หมดเลย
เออ ก็ดูคลาสสิกเลยเนี่ย
อืม
ดูคลาสสิกเลย
โอ้ก็ประหยัดประหยัดค่าเฟอร์นิเจอร์ไปอีกเลยนะพี่พี่กำภู
อู้หลายตังค์นะเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยหลายตังค์นะ
<laughs> ก็ใครมีอะไรจะทิ้งทิ้งมาที่นี่ได้นะคะ
เออ
เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
เราเอาของที่ทิ้งแล้วมาใช้ให้เกิดประโยชน์ไม่จำเป็นต้องไปซื้อใหม่ทุกอย่าง
<laughs> ไม้เก่าๆเนอะ
แล้วก็
เดี๋ยวให้ลุงอีทจัดการ
เคลือบไม้เนาะเคลือบไม้
ใช่ครับ
ครับผมเคลือบ
เคาน์เตอร์นี่สวย
โอ้โห
สวยนะ
สวย
เคาน์เตอร์นี่สวย นะครับ
อืมก็จะ
เพราะว่าคนที่ บาริสต้าหรือว่าผู้บริการก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ประมาณนี้
ชงชงกาแฟ
ก็จะใช้ขับแล้วก็ตั้งป้าแขกก็หยิบไป
อืม อืมจะคิดเอาไว้อย่างนั้น
นะ ใช่ครับ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ตอนยกเข้า
อืมสวย
สวยสวย
อันนี้ลุงอีทจะทาอีกรอบหนึ่งเหรอ
ก็ได้ครับหรือจะทาตอนที่เราเข้าไปข้างในก็ได้นะครับเนาะ
อ่าเข้าไปข้างในก็ได้
ข้างในก็ได้ทีเดียว
เพราะว่า
อืม
ตอนแต่งข้างในก็ได้
นี่ก็สวยแล้วล่ะ
ครับ
เนี่ยนี่ก็สวยละแต่ว่าถ้าได้อีกสัก
ถ้าพูดถึงจะเคลือบก็เคลือบตอนตอนที่เข้าไปข้างในก็ได้ครับเคลือบ
แต่จริงๆมันก็สวยแล้วล่ะ อืม ครับ
แต่งแล้วหน่อยก็
เออ
รถพวกนี้คุณโจ้พวกพวกนี้ก็โอ้
อืมครับผม
ตื่นแต่เช้าแท้ <laughs> อรุณสวัสดิ์ยามเช้า
เห็นมันเหลือเยอะอยู่นะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณป้า อรุณสวัสดิ์ค่ะพี่สำเร็จโอ้ยพี่รินกวาดบ้านสวัสดีค่ะ เอาแม่บ้านไปไหนอะคะ อ๋ออ๋อถึงได้กวาด
ไม่ มามาเราต้องรีบกวาด
อ๋อโอ้ไม่รอให้แม่บ้านมากวาดเหรอ
ไม่เดี๋ยวเขาหาว่าเราอยู่หรอก
ร้านกาแฟเปิดแล้วหรือ
เปิดแล้วจ้า
อืมค่ะ
เอาไหมคะออทีออมี
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเอามีเอามี อือหือ
ซื้อ รองเท้ามาให้ช่างทำงานครับ
ตอนนี้เขาใส่ตีนเปล่าอยู่เหรอ
ใส่ที่ คนที่เป็นช่างคนที่เดินสวน ใส่รองเท้าแตะมันบางทีมันลื่นทะลุทะลาดไป
อ๋อเลื่อนทะลุทะลาด
เออแล้วก็เท้าจะไปทิ่มเหล็กทิ่มอะไรเราก็เป็นห่วง
อ๋อ
เป็นห่วง
เป็นห่วงอืม
กลัวว่าจะ เจ็บจะเท้าอะไร เบอร์หยังเบอร์หยัง
โอ้คือดีใช่ไหม
เว้ยจะดีตัว
หาดีกว่านี้บ่มีแล้วติ
โอ้
มัน
คิดฮอดแม้กระทั่งตีนด้วยเนี่ย
<laughs> ไม่ได้คิดฮอดหนาอย่างเดียว
เออ
มันใส่ไปเที่ยวบุญมึงด้วยนะ
เฮ้ยไม่ต้องใส่เที่ยวให้ใส่ทำงาน
ใส่ในสวนนี่แหละ
เอาเบอร์อะไรลุงพรเอาช่างจองช่างจอง
แต่รู้สึกมันจะมีเบอร์เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เลือกสีเอานะใครชอบสีอะไร
ผมผมเล็กผมผมเล็กสุด
โอ้ย ช่างจองเท้าเล็กอ่ะ
มาสั่งว่า
กินเล็กๆเลย
ก็แกตัวเล็กไงก็เอาแต่ตัวใหญ่ๆไม่ยอมเอาเบอร์เล็กมาเผื่อเลยนะ
อุ้ยอย่างงี้ต้องอันนี้ต้องเสร็จไอ้สิงโตแน่เลยอันเนี้ย มีมีมีอันนี้เล็กมันมีเล็กสุดโอ้ยเราก็ไม่รู้เนาะ
เอาให้เรียกก่อน
สีอะไรอันนี้เบอร์แปดเหมือนกันเอาเท่ากัน
ลองดูช่างจ้อง ว่ามันสิได้อยู่บ่
ได้ครับได้
อยู่หลวมอ้าย
ได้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 ก็ดี
อะ
รวมมันละมันยังบ่กัด
เออใส่ถุงเท้าหน่อยไหมล่ะ
อ๋อ
ครับ
ก็ หัก
เออพอดี
หักเขียวมันก่อนตัวเนาะ
หักเขียว
เอา
กัดมันก่อนติ
ไหนอ่ะเอาข้างหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
ข้างนึงอยู่
อันนี้เนี่ยเนี่ย
โอ้พี่โจ้ถ้าได้เบอร์เจ็ดมาจะพอดีช่างเขาเลย
เบอร์ โอ้ยก็
ไปข้างเดียวกัน
เอา ซื้อรองเท้าข้างเดียวกันยังไงเนาะ
<laughs> นั่นเด้
เออ
เพิ่นส่วนใหญ่เพิ่นเอาเบอร์แปดมาเพิ่นว่าสั่งตีนซ้ำกันมาสั่น
เออ แต่ลุงพรน่าจะเท่าผมแหละเออ
พอดีเลย พอดีเลย
อ๋อนี่ไงเราลืมไปว่าช่างจ้องแกตัวเล็กกว่าช่างพร
ได้ เอาเอาเอาสีนั้นใช่ไหม
ครับ
จะได้ไม่เหมือนกันเนาะ อ่าเดี๋ยวเดินแจกต่อใคร
กลัวช่างจ้องหลง
ไหนช่างดูใส่ใส่ทั้งสองข้างให้ดูหน่อยค่ะมันมันจริงเหรอพอดีจริงเหรอ
พอดีอยู่ครับ
ใส่เลย
ใส่เฮ็ดงานรถไม่จะกินไม่ต้องเก็บเอาหลังอยากได้อะไรก็ให้บอกเด้อ
เออ
ครับ
มันสิอบบ่ล่ะฮะ
โบอบครับ พอมีปอง
มีป่อง อ่าป่องแปลว่าอะไรคะลุงพร
รูรูครับ
ดู ดูระบาย
<laughs>
ไม่ได้ได้ยังไงล่ะ อันนี้ เอ๊ะจะบอกว่าให้มันเอาเบอร์เก้าอันนี้ไงเบอร์เก้านี่เบอร์สิงโต
ผมไม่ใช่คนหลายใจ
อ่ะ
สิงโตน่าจะเบอร์สิบหรือเปล่า
ทำไมทำไมใส่ร้ายนักเชียว
อุ้ยสักเก้าก็พอละมั้ง
ใส่ไม่ได้ครับ
เฮ้ยใส่ดู จริงเหรอ
จริง
มันใส่รองเท้าเบอร์อะไรวะ
ตัวใหญ่ สิงโตเขาตัวใหญ่
ดูดิเลย
ไหน
อืมจริงๆ
ชิบหายแล้ว
เขาตัวใหญ่กว่าพ่อตั้งเยอะ
มีอยู่อยู่ห้องอยู่
เบอร์อะไรลูก
สี่สิบเออสี่สิบสามยังครับอยู่เลย
สี่สามครับต้องสี่สี่ละ
สี่สิบ
สิงโตต้องไปลองเอง
สี่สิบห้าตั้งแต่
ว้า อุยตาย ซื้อมาตั้งหลายคู่ใส่ไม่ได้ลุงอีทน่าจะได้นะเนี่ย
ของอีก็ตีนเล็กพอกับช่างจ้องอ่ะ
อันนี้ตีนใหญ่นี่ใครไม่รู้เนี่ยนึกว่าสิงโตจะใส่ได้ โอ้ เนี่ยเนี่ยพี่อีทพี่อีทอันเนี้ย
นะจ๊ะ ผมไม่ใช่คนหลายใจรักกับใครผมไม่เคยเบี้ยวไม่เคยโกหกพกลมคนซื่ออย่างผมรักเดียวใจเดียวอยู่กรุงเทพมีแค่น้องตาลอยู่กรุงเทพมีแค่น้องตาลเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลหัวเฉียว
ไปการเดี๋ยวไป ต้มน้ำใหม่แล้ว
คนนี้ฉีดยาเก่งเก่ง
ต้องเอาเรื่องความเร็วแต่เราไม่เอาความเร็ว
หลายใจที่ไหนพี่น้องอยู่ที่ระนองก็มีแค่น้องไข่เจียวอยู่ที่จังหวัดปราจีนมีแต่น้องไพรินคนเดียวคนเดียวพัชรีอยู่ที่เชียงใหม่ พัชรีอยู่ที่เชียงใหม่ที่ผมเลี้ยงไว้ก็คนเดียวคนเดียว
ที่มันมาแล้วไง ที่มาเดี๋ยวก็จะ
ผมพูดตรงไปตรงมานะ
เดี๋ยวจะต้องไปต้มปลาร้า
ขอบอกละพี่น้องทั่วแดนว่าผมมีแฟนนั้น
อ่าวันนี้ต้มไม่ได้ไม่ได้ทำเพราะว่า
กินกับอะไรอะสิงโต
เพียงคนเดียว
ถ้าจะกรอกต้องต้มเมื่อวาน
ผมไม่
ไข่เจียว
กว่ามันจะเย็นมันไม่เย็นง่ายๆนะ
ไข่เจียวนะอ้วนโอ้โห
ข้ามวันข้ามคืนยังไม่เย็นเลย
รอดตายเลย <laughs> โปะได้อีกสิงโตน้อยไป คิดถึงเพื่อนแล้วคิดถึงยาย
ที่ถึงหมดครับ
คิดถึงหมด แต่ไม่กลับไปแล้วเนาะ กลับไหม กลับไหม
ครับ
เอา ไหนบอกจะมาอยู่นี่เลย
นานๆกลับ
อ๋อนานๆกลับกลับไปแล้วกลับมาอีกไหม
กลับสามวันแล้วก็มาอีก
แค่สามวันก็เดินทางก็หมดแล้วเมืองเลยนะลูกไม่ใช่กรุงเทพ ที่นี่ที่นี่ไม่มีเพื่อนเลยนะ มีแต่ผู้เฒ่าเนาะ แต่สิงโตเขาเป็นคนไม่อยู่กับเด็กนะใช่ไหมเขาจะอยู่กับผู้ใหญ่ ถึงจะอยู่ที่นี่เขาก็ไม่รู้สึกเขาเขาขาดเพื่อนเพราะว่า เขาชอบผู้ใหญ่
ได้ครับพี่ โอเค
มันน่ากินทุกครั้งที่ทำจริงๆนะไอ้ขาไก่เนี่ย
ใช่ แล้วแล้วพริก
โอ้ย
ใช้พริกแห้งไงพริกแห้ง
ใช้พริกแห้งสีสวยมาก
พริกแห้งต้มแล้วมันจะเวลาต้มออกมามันจะงาม
ปลาก็เป็นปลานิลเนาะ
จ้ะ
ขนมหวานแม่อ้วนหวานเอาระดับไหนคะแม่อ้วนคะ
หวานเจี๊ยบ
หวาน
ตัดขา
หวานตัดขาไปเลย
เขาบอกว่าแตงไทยมันต้องหวานใช่ไหม
ใช่
เออไม่หวานไม่ใช่แตงไทย
เพราะมันต้อง มันต้องใส่น้ำแข็ง
เช้าวันนี้นะคะก็อาหารไม่ได้เยอะนะคะคนประมาณสิบคนไปดูว่ากินอะไรกันบ้าง
มากินข้าว
กินข้าวก่อนเด้อก่อนจะทำงาน มีหมกหม้อหน่อไม้
ประหยัดใบตอง
<laughs> เร็วด้วยเนาะหมกหม้อเนี่ย
จ้ะ
ถ้าห่อหมกเราก็นานนะกว่าจะได้กิน
ใช่ค่ะ
อะไรอะสิงโต
อะไร
ปลาร้าแม่ทองนาค
พีเอส
อร่อยจัดประหลัดบอก
ใส่อะไรก็อร่อย
ขณะที่ช่างกำลังเลือกรองเท้ากันนะคะ คุณตาแหวงก็ไม่ยอมออกจากห้องนอน มามามาพอแล้วพอแล้วอย่าดูเยอะ มากินข้าว
มันต้องมีความหนานิดนึง
ใหญ่หมดเลย
มันจะช่วยซับเหงื่อไอ้ถุงเท้าบางๆมันไม่ดีนะลื่นไปลื่นมา
ได้ได้ได้
<laughs>
ผมเอาอีกนะ
โอ้โหอย่างเท่อะพี่ลินน่ะเออสีสวยดีเออสีนี้ก็สวยกัดไหมอ่ะ
อันนี้มีคนไม่มีคนไม่เท่อยู่คนเดียวเนี่ยใส่อะไร
กัดไหม
ถ้ามันกัดนะเราต้องกัดมันก่อน
ก็ไม่ได้
เออเออเออเอา
เนี่ยไม่เท่อยู่คนเดียวใส่อะไรก็ไม่ได้ตีนใหญ่เกิน
<laughs> ก็ตัวก็ใหญ่แล้ว
ไม่เอาครับ
หืม
ไม่เอาครับ
ไม่เอาไม่ไม่หล่อหรือยังไง
โอ้
<laughs> ไม่ชอบ
แฟนคลับเขาเป็นห่วงให้ใส่หมวก
เอาผมสั่งแล้ว
สั่งแล้วเขาสั่ง
ฮะสั่งอะไร
เขาเขาสั่งออนไลน์ตามภาษาเด็ก
อ้าวจริงเหรอแล้วใครจ่ายให้อ่ะ
เพราะว่า ไอ้เราซื้อมามันก็ไม่ได้ไง
คนจ่ายอยู่นี่
ไหนคนจ่ายอยู่ไหน
คนจ่ายอยู่นี่
ที่นี่
โอ้โห
<laughs> อ๋อคือให้ตังค์แล้วให้เขาสั่งเอง
เออ
อ๋อ
มันจะได้พอดีเขาอืม
สิ่งที่ต้องมีหมวกแว่นตากันกระเด็น
หมวกแว่นตามีอยู่แล้ว
อ่ารองเท้าบูทรองเท้าอะรองเท้าที่กันอะไรต่างๆในสวนนะ
ครับ
เออ
หาอะไรครับพี่หมอมครับ
มอมเอ้ย
หาอะไรหาดินเอียดกิน
มอมนี่มันหมาแก่นะ
ไหน หมีเดี๋ยวน้อยใจ น้อยใจไม่ได้เลยต้องเรียกหมีด้วยถ้าเรียกมอมแล้วหมีมอมหมี มอม หมี
มันจะกัดอะไรไอ้หมอม
<laughs> ต้องเรียกเขาด้วยนะ ต้องเรียกเขาด้วย
เมีย สวัสดีกัน
<laughs> ไม่ยอมกันจริงๆ
สวัสดีแล้ว
เขาไม่ยอมกันจริงๆนะ
อามอมสวัสดี เร็วสวัสดีกัน
เออแปลกเนาะหมาสองตัว
สวัสดีกัน
แล้วเขาจะงึมงึมนะใครแบบว่าเราไปเล่นกับใครก็จะงึมงึมงึม
สวัสดีกัน
ทีมช่าง อ่า ไม่มีเพื่อนกินเหรอคะ เพื่อนกินหาไม่ได้ ต้องอาศัยช่างนะคะ ต้องมีต้องมีไข่เจียวค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ต้องมีไข่เจียวด้วยไข่เจียวกับเจียวบองเข้ากัน อันนี้แจ่วบอง ปรุงสุกเผ็ดน้อย วันนี้นำเสนอใครสนใจบ้างครับ แจ่วบองปรุงสุก อันนี้เผ็ดน้อยเผ็ดน้อยถ้ามันไม่เผ็ดก็
ลูกโดดเลยจ้ะ
ลูกโดดเลยนะ
ลูกโดด
ไปหาพริกขี้หนูลูกโดด
อยู่ในหมกหม้อเขาใส่ไปเยอะอยู่นะ
ไม่มีเลยเนี่ย
แล้ว
เนี่ยครับแจ่วบอง เสริมรสอาหารนะฮะ มีเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดปานกลางนะครับมีสุกมีดิบมีแจ่วปลาร้าต่อน โอ้อยากกินแจ่วปลาร้าต่อนมาหลายวันแล้วเพราะว่า อะไรนะ หายไปตั้งครึ่งเดือนนะเนี่ย
เอาที่ต้นเลยนี่
พี่พร
เอาที่ต้น
เมื่อคืนนี้มีอยู่
นี่ไงต้นนี่ไงพี่ลินเขาบอกว่าอยู่ที่ต้นมี
มีเหรอ
เออดีดีมีมีพี่จ้อมีเอาไหม
ต้น ต้นนี้เก็บกันจนแบบว่า
โอ้โหอย่างสวย
ฮะ
ได้ได้ได้นี่นี่นี่
อ๋อขอบคุณครับ
เอานี่เอานี่เอานี่
เก็บกันจน ใครก็ นึกอะไรไม่ออกก็ยื่นมือมาที่ ต้นนี้
เหมือนมือแม่นาค
กลหมดแล้วครับ เออแต่ปลูกแต่ปลูกไว้ใกล้ๆอย่างนี้ดีนะฮะเดี๋ยวต้องเพิ่มอีกสักสี่ห้าต้นเนาะ เพิ่มไว้แถวนี้เลยนะ เนี่ย เนี่ยเพิ่มแถวนี้เลย มันหยิบง่าย นี่
มาอยู่ที่วันนี้กินเขาลอย
อยู่ที่นี่กินข้าวอร่อยเอาไม่มีแรง
คนเราถ้าสบายใจมันก็กินอร่อยหมดทุกอย่าง ใช่ไหมพี่ ถ้าเรามีความสบายใจอ่ะมันก็กินอะไรอร่อยหมด คนเราถ้าใจไม่สบายนะ แม่ครัวจะทำอร่อยขนาดไหน มันก็กินไม่อร่อยหรอก
อือหือ
ใช่ไหมนะอ้วน คนเราเนี่ยจิตใจสำคัญ ถ้าจิตใจเราปลอดโปร่งสบายอันนี้ มันก็ทำให้เรามีอะไรกินมันก็อร่อย น้ำพริกน้ำปลาก็อร่อย
อือหือ
เหมือนในครอบครัวครับถ้าครอบครัวรักกันนะสามีภรรยา รักกัน นะฮะ มีกะปิน้ำปลาก็อร่อยครับ ข้าวสวยเทน้ำปลาพริกป่นก็อร่อยใช่ไหมช่างจ้อง ถ้ารักกันนะ
อืม แต่ให้ดีมีเนื้อหน่อยก็ดีนะช่างเนาะ
เออ
อ่า
แต่ถ้าคนมันไม่รักกันนะโอ้โหต่อให้หูฉลามมันก็ไม่อร่อยครับ อ่าเรื่องที่เรื่องจริงไหมล่ะ เออเพราะฉะนั้นความสำคัญที่สุดไม่ใช่อาหารอร่อยหรือไม่อร่อย มันสำคัญที่สุดคือ มีความรักใคร่กลมเกลียวกัน นะรักกันมองกันด้วยความรักความเมตตากันอร่อย เชื่อสิ อร่อยทุกอย่าง เนี่ย
งามแบบคมคำเป็นสาวดำใจดีถึงตัวดำปีแต่ก็ยังมีที่ขาวอย่าเพิ่งมองข้ามว่าสาวดำเป็นลาวดีกว่าคนขาวที่มีใจสีดำงามแบบคมคำเป็นสาวดำใจดี ทนแดดทนฝนสีนี้ทนทานจังฟ้ารงฟ้ารังก็ยังติดใจในสี เกรดมาตรฐานสีนี้ทนทานดียุคเขาฮิตติดสีดูให้ดีก็แล้วกันแต่สีผิวฉันขอรับประกันว่าดี โอ้ยละพี่ชายเอ้ยโอ้ยละพี่ชายเอ้ยไปเป็นเคยทางบ้านอีสานคำแม่นจำเจ้าเมืองเอลเอทินอีน้องน้องนี่พุ่นอยู่บักไกลสนใจบ่น้อยพี่สนใจบ่น้อยพี่สาวแดนน้องฮีบ่มีหลายใจเชื่อเถิดรักเกิดจากใจเชื่อเถิดรักเกิดจากใจน้องดำแต่กายหัวใจขาวผ่องได้เป็นคู่ครองรับรองถูกใจ พาไอไปขุดสางทางนาและกลาวานปลูกพืชพันธุ์ให้มันเต็มทงกวงทงกวงไอ้ทงกวงทงกวงในสางอังแต่ปลามีหมูหมากาไก่กะเลียงหมูหมากาไก่กะเลียงเถียงนาเลี้ยงหอดอึงขยายพันธุ์มดแดงมดสมของแสบแถบนับไข่ขาย อีลอกกับดอกกระเจียวอีลอกกับดอกกระเจียวไม่ต้องไปเที่ยวพ่นยา